รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้ากลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสต รายการที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับดิฉันดรนายค่ะ จากการกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปยังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เราจะอยู่กันที่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันถึงสาม อี พี ช่วงนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมกีฬามากมายและมีความโดดเด่นทางอปจ.และรพสต.ก็เข้าไปมีส่วนร่วมสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ค่ะช่วงนี้เราจะไปฟังท่านนายกพิชัยท่านจะมาเล่าเรื่องการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดไปชมกันเลยค่ะ
ท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรภูนทครับ การทำงานผมนั้นนะครับก็มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมในด้านกีฬาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีจัดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับสองครั้งนะครับชิงแชมป์ประเทศไทย ก็มีกีฬาอีกชนิดนึงก็คือกีฬาฟุตบอลนะครับ เชียงใหม่ได้จัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพนะครับในปีที่แล้วครั้งที่ สี่สิบแปด นะครับครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพก็คือจัดเมื่อ วันที่เจ็ดกับที่สิบที่ผ่านมานะครับเจ็ดสิบกันยาก็มีการแข่งขันทั้งหมดสี่ชาติก็คือมีไทยไทยแล้วก็อินเดียเลบานอนแล้วก็อิรักนะครับแล้วก็ไทยก็ได้เข้าชิงแต่ปรากฏว่าแพ้นะครับแพ้แพ้ลูกโทษไปนะครับวันที่สิบซึ่งการจัดการแข่งขันทั้งทั้งสองครั้งนะครับฟุตบอลนะแฟนบอลเชียงใหม่แฟนบอลทั่วประเทศมาดูเป็นจำนวนมากนะครับเต็มสนามนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี ได้จัดการแข่งขัน วอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์ประเทศไทยที่จัดที่หาดแม่สา เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนะครับ จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ซี วี ลีกครั้งที่สาม เดือนที่แล้วนะครับประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ จัดการแข่งขันบัตรไม่พอขายนะครับ
อืม
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยคือทาง ทางท่านนายกสมาคมท่านสมพรใช้บางอย่างก็ได้จัดเต็มนะครับเอาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
อืม อ่า
นะมามาแข่งนะครับซึ่งแข่งในครั้งนี้นะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับแล้วก็ได้แชมป์นะครับแล้วก็เนื่องจากการแข่งขันวอลเลย์บอลนะครับหญิง คือเป็นกีฬาที่ยอดฮิตสำหรับคนไทยอยู่แล้วเพราะในตอนนี้ในขณะนี้นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็อันดับต้นๆของโลกนะครับ มีโอกาสที่ไปแข่งที่โอลิมปิกและเป็นแชมป์เอเชียนะครับแล้วผมก็ได้พูดกับทาง ทางสมาคมนะครับทางนายกสมาคมแล้วก็ขอให้ทางสมาคมวอลเลย์บอลหญิงนะครับจะจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีหน้าเราจัดแน่นอนนะครับคือสถานที่คราวนี้อาจจะไม่พร้อมสถานที่เพียงแค่ สามพัน ที่นั่งแต่ผมเล็งมาแล้วนะครับก็คือที่
อืม ที่ไหนครับท่าน
หอประชุม
อืม
หอประชุมและการแสดงสินค้านานาชาตินะครับสามารถรองรับให้แฟนวอลเลย์บอลนะครับทั่วประเทศได้มาชมได้อย่างเต็มเต็มอิ่มเต็มจุใจนะครับ
อืม มีความพร้อมเรียบร้อย
มีความพร้อมเรามีการวางแผนกันแล้วนะครับและสำหรับวอลเลย์บอลนะครับก็ที่ไปที่มานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านสุทธิพงษ์จุนเจริญนะครับ ที่ท่านได้
ท่านปลัดมหาดไทย
แนะนำปลัดมหาดไทยท่านได้แนะนำให้ผมรู้จักทาง ทางท่านสมพรใช้บางอย่างนะครับแล้วก็สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากนั้นนะครับ
อ๋อ
วอลเลย์บอลชายหาดท่านสมพรได้ถามบอกว่านายกอบจนะครับสนใจที่จัดวอลเลย์บอลชายหาด
ชายหาด
นานาชาติหรือไม่นะครับซึ่งจะของ สมาคมวอลเลย์บอลชายหาดนานาชาติของระดับโลกนะครับเขาจะจะมาจัดประมาณเดือนพฤศจิกา
จัดที่เชียงใหม่
ผมก็เลยสนใจสน
เอาเซอร์ไพรส์มากท่าน
สนใจแล้วก็คือจะทำเป็นสนามแบบยิ่งใหญ่นะครับก็สืบเนื่องหลังจากที่ว่ามีความคิดที่จะทำในสนามวอลเลย์บอล
อยู่แล้ว
ระดับชาติก็เลยมีมีการไปประสานทางไอ้อบตแม่สานะครับ
อ๋อ
ดำเนินการทำชายหาดใหม่ครับทำพื้นที่แล้วเอาทรายบางส่วนมามาที่
พื้นที่ทำพื้นที่
สนามด้านหลังศาลากลางเชียงใหม่นะครับ
สร้างชายหาดขึ้นมาที่เชียงใหม่
สร้างชายหาดสร้างสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีการแข่งขันเมื่อประมาณมิถุนายนที่ผ่านมา
โอ้ อืมอืม
จัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ประเทศไทยใช้เงินรางวัลมีจำนวนมาก
โอ้เยี่ยมเลยครับ กระตุ้น กระตุ้น
ครับกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวและกระตุ้นให้ นัก นักกีฬา
ครับ
เยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ให้สนใจในเรื่องไอ้วอลเลย์บอลนะครับ
ครับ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 
และมีประสบผลสำเร็จเป็นเป็นอย่างดีนะครับทั่วประเทศมาแข่งก็เป็นการแข่งครั้งแรก
อืม
ที่เชียงใหม่และปีหน้าจัดอีกนะครับอันนี้ระดับระดับประเทศนะครับ
อืมอืม
ระดับนานาชาติคือประมาณเดือนพฤศจิกา รู้สึกว่าวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า
ถือว่า
จะมี สี่สิบ ชาติทั่วโลกมามาแข่งที่ที่เชียงใหม่งานระดับนานาชาติมี
โอ้ งานใหญ่มากท่าน
สี่สิบ ชาติทั่วโลกนะครับมีจะเป็นการจัด เก็บคะแนน เพื่อที่นักนักกีฬานะครับจะเก็บคะแนนเพื่อที่จะสะสมแต้มในการที่จะไปไปสู่โอลิมปิกสำหรับวอลเลย์บอลชายหาดคือทั่วโลกนะครับมามาแข่งที่นี่และเป็นการแข่งระดับนานาชาติที่ได้รับการ รับรองจากสมาคมวอลเลย์บอล
อืม
ชายหาดของโลกนะครับ ในส่วนของรพสตนะครับคือเชียงใหม่ก็พร้อมกับสี่สิบเก้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับแต่เชียงใหม่โชคดีคือตรงนี้ว่ามีรพสตที่นำร่อง รพสตนำร่องก็คือเทศบาลหนองปลาคั่งเขาทำตั้งแต่ปีห้าหนึ่งคือมีการจัดแพทย์นะครับแพทย์เภสัชทันตะนักกายภาพบำบัดเขาอยู่แล้วเขาจัดตั้งเป็นครับนะครับเริ่มครับก็คือ Contact Unit for Primary Care หน่วยบริการประจำที่รับเงินค่ารายหัวนะครับจากสปสชนะครับในการที่บริการสาธารณสุขแก่ประชาชนนะครับคือทางเทศบาลหนองปลาคั่งเนี่ยคือเขาทำมาอย่างดีแล้วผมไปศึกษานะครับศึกษาแล้วดูต้นแบบคือ ประชากรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วก็บัตรทองนะครับหรือว่า ยู ซี เนี่ยมีมีไม่มากนะครับมีประมาณ สามพัน สามพัน ถึง สี่พัน คนแต่เขาประสบผลสำเร็จนะครับบริการไม่ว่าทางแพทย์นะครับในในขั้นปฐมภูมิในในขั้นโอในในในส่วนของผู้ป่วยนอกกับ พี พี การในรักษาการในทางกายภาพบำบัดเนี่ยคือเขาเขาทำดีมากแล้วผมไปดูเป็นต้นแบบนะครับต้นแบบจนกระทั่งมาทำครับสำหรับอบจเชียงใหม่ทั้งหมดสิบครับประสบผลสำเร็จแล้วก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา คือในส่วนของรพสตนะครับกับการจัดงานคือรพสตเนี่ยคือมีพนักงานนะครับมีข้าราชการมีพยาบาลมีมีเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมที่มา support นะครับในการที่จะดูแลในเรื่องความปลอดภัยนะครับในเรื่องของในในการบริการสาธารณสุขนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือทุกสิ่งอย่างคือไปด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของรพสตนะครับแต่ละรพสตต่างๆนะครับก็จะมีอสมนะครับอสมประมาณอย่างขนาดใหญ่อาจจะมีสองร้อยกว่าคนนะครับแล้วแล้วผอรพสตน่ะคือแต่ละคนแต่ละท่านน่ะเขาผูกพัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมเข้าไปสัมผัสนะครับที่เพิ่งเข้าไปทำในส่วนที่อบจเข้าไปในดูแลของรพสตเนี่ยเราถึงรู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญนะครับคือเราในการที่เราไปทำงานน่ะไม่ใช่ไปดูแลด้านไหนรักษาอย่างเดียวมันต้องมีการไหนส่งเสริมสุขภาพนะครับการป้องกันนะครับการป้องกันในเพื่อให้สุขภาพดีนะครับโดยการที่ว่าให้ทางชาวบ้านหรืออสมมีส่วนร่วมกับทางรพสตกับทางอบจนะครับในส่วนที่จะมามามาช่วยกันนะครับในการที่ลดนะครับคือเราไม่ใช่รักษาอย่างเดียวมันต้องต้องป้องกันด้วยนะครับ ในส่วนของกีฬานะครับก็ทางอบจเชียงใหม่นะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับทางแฟนๆกีฬานะครับไม่ว่ากีฬากีฬาต่างๆไม่ว่าที่ที่ผ่านมาวอลเลย์บอลฟุตบอลนะครับแล้วก็เทเบิลเทนนิสนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่จะจัดวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนะครับเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะครับนานาชาติ ชิงชิงแชมป์โลกนะครับก็ก็ช่วงนั้นนะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับมามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ในช่วงนั้นนะคือเป็นเป็นเมืองที่น่าเที่ยวนะครับเมืองน่าอยู่นะครับก็อยากทุกทุกท่านมาเที่ยวเชียงใหม่ครับ
คุณผู้ชมคะ กิจกรรมของจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีงาน Charming Flower เชียงใหม่ครั้งที่ สาม ที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ให้ดีขึ้นมากๆอีกงานค่ะ เราไปฟังแนวคิดของท่านนายกกันนะคะว่าท่านจะให้อปจและรพสตไปช่วยขับเคลื่อนงานได้อย่างไรบ้างค่ะ
เชียงใหม่นะครับรายได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการท่องเที่ยวนะครับจากการท่องเที่ยวแล้วก็นโยบายในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าทางด้านกีฬานะครับในเรื่องเรื่องการท่องเที่ยวนะครับในส่วนของอบจที่ทำมานะครับก็ ในสอง สองปีที่ผ่านมาที่ทำนะครับตั้งแต่ที่ผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ อบจปีแรกนะครับที่ทำก็คือการจัดงานไม้ดอกนะครับไม้ไม้ดอกของอบจซึ่งจัดที่ ศูนย์ หอประชุมแปดสิบพรรษานะครับ ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง อยู่ด้านหลังศาลากลาง คือก็จะเป็นการจัดงาน Charming เชียงใหม่ Flower Festival นะครับคือเป็นเป็นการจัดไอ้มหกรรมไม้ไม้ดอกเมืองหนาวนะครับเป็นทุ่งดอกนะครับประเภทไม้เมืองหนาวพวกดอกทิวลิปดอกไฮเดรนเยียดอกไลเซนทัสนะครับทุ่งลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็มีกล้วยไม้นานาชาตินะครับแล้วก็มีแสงสีเสียงมีน้ำพุดนตรีอะไรต่างๆนะครับแล้วในปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะจัดอีกนะครับคือการจัดงานเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับเพราะว่าพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับพี่น้อง คนไทยทั่วประเทศชาวต่างชาติมาเที่ยวกันนะครับแล้วมาแล้วโดยการที่เราจัดเนี่ยคือไม่ไม่เก็บเงิน มาดูฟรี
ฟรีเลย
ดูฟรีนะครับแล้วพ่อค้าแม่ขายนะครับ เราไม่เก็บเงินเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวและเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องนะครับประชาชนได้มีความสุขในการที่ดูดอกไม้แล้วก็ส่งเสริมให้ พ่อค้าแม่ขายนะครับได้ขายของนะครับถึงแม้ว่าเราเราใช้งบประมาณในการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยในในการดำเนินการจัดงานไม้ดอกซึ่งก็สูงสูงพอสมควรสูงมากนะครับแล้วก็แต่ผลที่ได้กลับมาถึงแม้ว่าเราจะฟรีนะครับผลที่ได้กลับมาก็คือยกตัวอย่างอย่างค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมค่าโรงแรมที่พักนะครับซึ่งปกติทางทางโรงแรมที่พักรีสอร์ทจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จ่ายตรงนะครับ ร้อยละหนึ่งจากที่พักนะครับคือไม่ไม่หักค่าใช้จ่ายคือถ้าเขาพักหนึ่งร้อยบาทก็ต้องหักส่งให้อบจหนึ่งบาทในช่วงโควิดสถานการณ์โควิดอบจเชียงใหม่นะครับมีเจ้าที่ได้นำเสนอให้ผมในหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะขอให้ลดนะครับจากหนึ่งบาท
เป็นนโยบาย
เหลือเหลือห้าสิบตังค์ คือเสนอมาให้ผมนะคือผมตอนนั้นคือเราเห็นใจนะคือหมายว่าทางผู้ประกอบการ
ในวิกฤต
ผมงดคือไม่เก็บพอมาช่วงปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้า ในการที่จะเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยค่าธรรมเนียมไอ้ไอ้ที่พักโรงแรมรีสอร์ทเนี่ยสิบล้านบาท แต่ปรากฏว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา จนถึงปัจจุบันนะครับโรงแรมรีสอร์ทที่พักเนี่ยส่งเงินค่าธรรมเนียมที่ว่าร้อยละหนึ่งเนี่ย ส่งให้อบจเนี่ยตอนนี้สี่สิบล้านบาทนะครับแล้วก็ปีนี้ทางอบจเชียงใหม่นะครับก็ได้เตรียมการในการที่จัดนะครับจัดงานไม้ดอก Charming เชียงใหม่ Flower Festival ครั้งที่สาม จะเริ่มวันที่สิบห้าธันวาคม แล้วคาดว่าจะเป็นหนึ่งเดือนนะครับเพราะทางทางจังหวัดเชียงใหม่เขาจัดงานฤดูหนาวก็ ก็ซึ่งอยู่ในอีกส่วนหนึ่งซึ่งติดกันนะครับคิดว่าอีกทั้งเดือน ผมคิดว่าปีนี้นะนักท่องเที่ยวจะมา มากกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะช่วงนี้คืออากาศกำลังดีนะครับช่วงธันวาเดือนธันวาคมนะครับอากาศกำลังดีคนจะมามากกว่าปีแล้วแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบนะครับจากไม่ว่าประชาชนคนเชียงใหม่หรือว่านักท่องเที่ยวทั่วประเทศต่างชาติทุกคนชื่นชมนะครับมาดูดอกไม้ดอกทิวลิปนะครับซึ่งเป็นดอกไม้เมืองหนาวแต่มาปลูกอยู่ในเชียงใหม่ได้ยังไงนะครับเป็นทุ่งเป็นดอก สองหมื่น สามหมื่น ดอกแล้วมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับสวยงามตะการตาแล้วอยู่ข้างติดสระน้ำและเป็นสถานที่ที่ผมคิดว่ามีความพร้อมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งรพสตที่สังกัดในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เรามีแพทย์นะครับมีพยาบาลมีเจ้าหน้าที่อนามัยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาช่วยกันนะครับเรามีอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรือว่าอสมมาช่วยกันเรามีนะครับมีพันธมิตรไม่ว่าทางคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศูนย์ศรีพัฒน์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับทุกภาคส่วนทั้งทั้งโรงพยาบาลนะครับทั้งภาคราชการทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสาธารณสุขจังหวัดทั้งโยธาทุกฝ่ายนะครับมาช่วยกันครับคนทุกคนว่าถือว่าเรื่องนี้เป็นหน้าเป็นตาเป็นงานของจังหวัดเชียงใหม่เป็นหน้าเป็นตาของเราในวันนี้ในปีนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศและและชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวนะครับงานงานไม้ดอกของเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นงานระดับชาตินานาชาตินะครับซึ่งเป็นที่สนใจและเป็นที่ชื่นชมของ คนทั่วไปของคนทั่วประเทศนะครับก็อยากจะเรียนเชิญมาเที่ยวเชียงใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อสร้างความสุขให้พี่น้องคนเชียงใหม่คนไทยทั่วประเทศแล้วก็คนต่างชาติในการที่จะ แสดงศักยภาพของเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองอันดับสองของประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ
การถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ สิบเก้า ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจและหน้าที่ในการจัดให้มีโรงพยาบาลจังหวัด การรักษาพยาบาล การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ ประกอบกับแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับที่ สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดให้มีการถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมในด้านสาธารณสุขในระดับดีเลิศให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดรับถ่ายโอนสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทุกแห่งในเขตพื้นที่จังหวัด หรือตามจำนวนที่อบจ.แจ้งความประสงค์ขอรับถ่ายโอน โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับโอนทั้งสิ้น หกสิบสอง แห่งใน สิบสอง อำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีภารกิจที่สำคัญคือ ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับชุมชน ดูแลสุขภาพประชาชน ตรวจรักษาพยาบาลขั้นต้น ให้บริการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค งานอนามัยโรงเรียน คัดกรองภาวะผิดปกติต่างๆ ดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพให้กับชุมชน โดยงบประมาณที่นำมาใช้จัดสรร จะถูกนำมาพัฒนาและปรับปรุงเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการ บุคลากรที่เข้ามาทำหน้าที่ ต้องมีครบทุกสายงานการให้บริการด้านสุขภาพ รวมไปถึงเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ที่ครบครัน เพื่อให้สะดวกแก่ชุมชน โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง ลดภาระเรื่องการใช้จ่ายแก่ชุมชน
เป็นอย่างไรบ้างคะ การขับเคลื่อนและการริเริ่มโครงการต่างๆของท่านนายกพิชัยน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมพบกันนะคะ กับรายการ REFORM พลิกโฉมรพสตรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านรู้ลึกรู้จริง รู้ทุกสิ่งที่ควรรู้ของการกระจายอำนาจด้านสาธารณสุขของประเทศไทยพบกันทุกวันอาทิตย์ เจ็ดโมงเป็นต้นไป ชมย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่ YouTube Channel พิมพ์ REFORM พลิกโฉม รพจุดสตจุด ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ โครงการ Citizens ดอนเมืองสงประภา by พรินซิริ ปะกันใหม่ติดหน้า สำหรับติดนี้ สวัสดีเจ้า